อยากได้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นมงเมื่อวานนี้ก็ไป
มีจะจะสอนด้วยให้เครื่องมือด้วยให้ค่าตอบแทนด้วยนอกจากข่าวเรื่อง
เอาขอไป ครับไทยสร้างไทย ไทยสร้าง
ไทยทางไทย
ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีสุขตอนนี้
ดาวพีช นั่งเลยเว้ย
ตบมือกันนะ ออกมาจากปากของผู้หญิงแกร่งคนนี้
ประเด็นแรกมามอบบัตรบำนาญประชาชนให้กับพี่น้องที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยผมว่า หาได้ยากนะครับถ้าหากบำนาญประชาชนเกิดขึ้นผมมั่น ถ่ายรูปกับคุณหญิงได้นะครับ เห็นไหมครับ ปกติเมื่อวานนี่แดดร้อนมากผมเตรียมพื้นที่จะใส่ แสแลน
พันคนที่มาวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหญิงสุดารัตน์เก่ง
ถือไมค์แต่จริงๆอยากจะกราบงาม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  <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ระเหินลำบากทั้งทั้งที่ เราสองคนจะผนึกกำลังเปลี่ยนแปลงพรรคเขาไม่เอา เขามีคนใหม่สุดารัตน์รับรองค่ะว่าถ้าพี่บัวสอน ค่ะวันนี้ ก็ มาพบกับพี่น้องก็อยากจะ มาพบสุขด้วยกันค่ะนะคะ ก็เมืองเป็นยังไงบ้าง แปดปีมานี่พี่น้อง ยาเสพติดก็เยอะแยะ ดังนั้นต้องเปลี่ยนแปลงยาวเพราะเรามองเห็นอนาคตคนรุ่นเราละ สุดารัตน์เองบัวสอนพูดคำไหนทำได้จริงในอดีต เป็นยังไงคะสุดารัตน์ทำเป็นรัฐมนตรีอยู่สี่ปีหกเดือนแรกสำเร็จค่ะยากหลายเพราะต้องไปเปลี่ยนระบบรักษาพยาบาลเศรษฐกิจดีอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตั้งแต่
ปะเปานะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสไทยสร้างไทยแม่จาก
กับไทยสร้างไทยเพื่อส่ง ไทยสร้างไทย ไทยสร้าง
สุดยอด
หนึ่งสองสาม
สอง
ไทยน้อง ท่านนายกบอกว่าก่อน
ตัวแทนในการทำการส่งมอบให้ชาติพันธุ์ไทยอีสาน วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์บอกว่า
เดี๋ยวปรบมือกำลังใจให้กับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ไทยสร้างไทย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  พี่น้องพูดพร้อมกันไทยเลยนะครับ ไทยสร้างไทยไทยสร้างไทย มันมีสีหก สุดยอด
เราก็ต้องแข่งกับตัวเองค่ะสำหรับไทยสร้างไทยเราไม่ไม่มองใครเป็นศัตรู แต่เรากำลังแข่งกับตัวเองกำลังทำข้อสอบของตัวเองที่ดีที่สุด เราขณะที่เราทำข้อสอบเราจะไม่ใช้ นิสัยที่ที่เลวร้ายก็คือทำข้อสอบตัวเองไปด้วยเอาขาไปถีบคนอื่นด้วยเอามือไปผลักคนอื่นด้วยเราไม่ทำอย่างนั้น แล้วเราเองก็ไม่ เราแข่งกับตัวเองว่าประชาชนจะให้เราเป็นทางออกของประเทศไหมเราอาสาเป็นทางออกของประเทศเราอาสาที่จะทำให้ประเทศนี้ ดีขึ้นกว่านี้เพื่อคนรุ่นต่อไปเราอาสาที่จะไม่ส่งมอบ ภาระหนี้สินส่งมอบความทุกข์แล้วก็ส่งมอบ ความยากจนให้กับ คนรุ่นต่อไปเราต้องไม่ส่งมอบสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เรามาเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็สร้างชีวิตที่ดีกว่าให้คนคนรุ่นต่อไป